เดี๋ยวจะลองทำไม ผัดทางงานไปกวาดได้ กวาดใหม่กวาดอีกกวาดฝุ่นเยอะๆฝุ่นมันเยอะบ้านเรา กวาดเลย กวาดเลยค่ะ สวนบ้าน เขียวค่ะ เต็มไปหมดแล้ว วันนี้ฝั่งนี้ต้นสักไม่ขึ้นเลยเนาะฝั่งแอบๆข้างๆ ฮะ มันต้องตัดถ้ามันไม่ตัดแล้วต้นสักมันจะไม่ตรงนะ กวาดเลยกวาดเลยลูกคนเก่งกวาด กวาดอีกแม่เห็นหนูคนเก่งหนูต้องกวาดหนูต้องช่วยยายนะลูก ตอนแรกบ้านนี้กะจะทำไว้ให้เขาเช่า แต่พอดีเราทำสวยแล้วเราก็เลยว่า เออมาอยู่เองดีกว่า ก็เลยไม่อยากให้เขาเช่าค่ะ ว่ามาอยู่เองดีกว่า เพราะเราทำไว้สวยแล้วอ่ะโอ้ ตอนนี้ออกไปก็จะทำเป็น ห้องน้ำ เขาว่าอะไรนะ
แม่ยังบอกว่าเดี๋ยวพา ไปตามมาบ้านเชียวด้วย
แล้วมันเป็นยังไงคะ
อย่า
มันเป็นยังไงคะ ฮะ แล้วมันเป็นยังไงคะ เขาร้องไห้ทำไมวันนี้ ฮะ
แม่บอกเขาว่าแม่ตามมาบ้านเขียวด้วย
เดี๋ยวจะพาไปดูต้นชะอม ต้นสักมันสูงนะคะสูง เท่าหลังคาบ้านแล้ว นี่ค่ะชะอม ก็ปลูกไว้เป็นรั้ว ปลูกไว้เป็นรั้ว ชะอม ชะอม จะพาไปดูข้างล่าง จะจอดรถไหมคะ มีขนมจีนเปล่า มีขนมจีนเปล่า
ไม่มีหมดแล้ว
โอ้ยตายจะกินอะไรนี่ซาดิ
เมียนเต้เลย
เอาขนมจีน มีอะไรกินเนี่ย
เมียนขนมจีนเลย
มีอะไรกินบ้างเนี่ย
ไอเดนะบุ
ใช่ นอนนี่แหละ
เดเดน
นอนด้วยกัน นอนด้วยกันหมดเลยมีอะไรกินบ้างนี่ นี่อะไรนี่ ข้าวเหนียวหมูปิ้งเหรอ
นั่นสิเอ้ย อันนี้เอาไหม
อะไร
อันนี้ข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งไงขายไง
อันละ5 บาท
ไหนมานับมาดูสิ
อันนี้มี10 ก้อน อันนี้เมนดับ
มี10 อัน10 อันเท่าไหร่
50 บาท
50 บาท
นมอันนี้เจ้านี้อะไรนะ
นี่ไง เหลืออยู่อันหนึ่ง
เอาอยู่เหลืออันเดียวเองรวนน้ำจีนนี่เอง
เออ
มีอยู่อันเดียวงั้น
หาขนมจีนอันนี้แหละ ข้าวเหนียว หมูปิ้ง เอามา
ยายไงได้มันใจหรือ
โอ้แกะออกไม่ได้หรอกแกไม่ค่อยไวนะ
อันนี้แกเอากี่อัน
เอามา4 อันไหม
หนึ่งสองสาม สี่อันนี้9 ไม้ เอา10เหรอเอาข้าวเหนียวไหม
เอา 4 อันพอ
เอา4 อัน
เอาข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวมันมีข้าวเหนียวไหม
มี
เอา5 ไม้ก็ได้ เอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียว5 อัน กาแฟอะไรอ่ะ
ฮะ
กาแฟอะไรอ่ะ
เอากาแฟอะไร เอาข้าวเหนียว5เหมือนกันเหรอ
เออ กาแฟขายไง
อันละ5 บาทกาแฟไหนอ่ะ
เนี่ย
มี กาแฟแบบไหนแบบนั้นเหรอแบบซองใช่ไหม
นี่อันนี้
อ๋ออันละ10 บาท
นี่แปะ
เรา10 บาท
อันนี้ใช่ไหม
นั่นแหละอันนั้น
เอามา แถมมา เดี๋ยวตังค์มาให้เด้อไม่ได้เอาตังค์มา เท่าไหร่
อันนี้50 50เป็น100 120 120 103 104 104 165
เดี๋ยวให้เนียขับรถไปตังไปให้นะ
จ้ะ
165ใช่ไหม
จ้ะ
ไม่ได้เอาตังค์มา เดี๋ยวกินข้างบนตานี่เอาไปกินข้างบน เอาไปกินข้างบน ไม่เป็นไรหรอกเองแค่ถือผ้าไปอันหนึ่ง ถือไปกินข้างบนบ้าง ถือไปถือไปเดี๋ยวขึ้นไปตาม นี่ค่ะชะอม ไปขึ้นไปกินข้างบนไปเดี๋ยวพิงไปด้วย ไอ้นี่กดปล็อก กด ปลดรถปลดรถหน่อยจะเอาน้ำในรถ ข้าวเหนียวขายห่อเท่าไหร่ เหรอ
ล้างมือแล้วล้างมือแล้ว
165แล้วดูสิถูกเปล่า ไปขึ้นเลย
ถ้าคนไม่ตรงก็มาได้
มันตก
มาเร็วๆค่ะไม่จะล้างขาให้ล้างมือให้ เร็วๆค่ะ
เนี่ยค่ะข้างใน ก็จะประมาณนี้ ข้างนี้ให้หลานตัด กิ่ง นี่ต้นสักค่ะต้นโต ฝนก็ตกปล่อยๆ เนี่ยเอาพามาดู ต้นสักแถวนี้โตหมดแล้วค่ะ มีอันที่ ต้นมะม่วงหิมพานต์พันยักษ์ก็ได้กินหมดแล้วค่ะ ชะอม ชะอม ชะอมต้นใหญ่ เนี่ยต้นมะพร้าวเนี่ยต้นมะม่วงหิมพานต์พันยักษ์เนี่ย ใครสนใจบอกนะปีหน้า เดี๋ยวจะทำเก็บไว้ให้ค่ะ ขายต้นละ80 บาทนะคะค่าส่งต่างหาก เพราะรอบที่ผ่านมา ถ้ามีคนมาสั่งจองมันก็ไม่พอ พอเราได้แค่ไม่ถึง30ต้นให้เขา นะคะรอบนี้สั่งจองไว้ล่วงหน้าใครจะเอา นี่คือต้น พะยูงไหหลำค่ะ มีเยอะแยะต้น แคปาต้น อะไรก็มีเยอะแยะไปหมด เนี่ย ต้นนี้มะม่วงแม่ปลูกไว้นะคะ ต้นทุเรียนฉันก็หายไปหมด จะเอาต้นทุเรียนมาลงสัก 10-20 ต้น เนี่ยค่ะ ไอ้นี้ต้นบักลิ้นฟ้า มันคือบ่ออกลูกวะออกแต่ดอกมันคือบ่ออกลูกจะตัดทิ่มเนาะ ดอกมันออกงามงามฝักมันคือบ่ออกวะ มีอยู่สองต้นหนึ่ง คือเป็นจังสี่เพื่อนๆบอกแน่ ต้นสาคูก็มีนะคะ ใครจะเอาก็บอกนะคะ ต้นละ10 บาท ต้นสาคูเนี่ย ต้นโบราณเนี่ย สาคู ใครจะเอาก็บอกนะคะ ต้นละ10 บาทเนี่ย ปลูกหน้านี่แหละดี เนี่ย อันนี้ก็จะพยุงก็จะเริ่มสูงขึ้นแล้ว พยุง มันก็จะเป็นพยุง ต้นสัก ต้นสักข้างๆรั้วมันไม่ขึ้น เพราะอะไรปะ เงาอะ เงาร่มอะ เนี่ยต้นปลูกปีที่แล้วเนี่ย ซื้อมาต้นเท่าไหร่ 50 บาทเนี่ย พยุงไหหลำอะ จำไม่ได้ละ โอ้ ขึ้นดี มีเปล่า มีน้ำไหม มือล้างมือยัง ตรงนี้จะทำห้องน้ำค่ะ ไม่จะทำ ทำไม่ได้ทำ ไม่ว่างสักที หวาชื่ออะไร
ยี่หว่า
ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ หน้านะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายทุกคน ไป
บ๊ายบายทุกคน ยี่หว่าจะไปกินข้าวค่ะ
สวัสดีครับก่อนสิ
สวัสดี ไปกินข้าว